เออหวัดดีตาตาเด้อ
อือ
โอ้พ่อใหญ่มาอยู่นี่เย็นดีบ่ค่ะ
แม่นอยู่
ข้างนอกเย็นเย็น
เออ
เปลี่ยนสถานที่เด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่เพิ่นออกมาเสริมเย็นนะคะ อยู่ในบ้านร้อน
เออ
คือฝนสิตกใกล้มื้อมาเป็นจั่งใดค่ะพ่อใหญ่เป็นใจดีใจงามเป็นตาได้เฮบ่
เป็นมัก มักหลาย เป็นมักหลายกว่าเก่า
มักหลายกว่าเก่ามัก
แม่น มัก
ขอนมานี่เหลือน้อยโตกว่าเก่าแม่นบ่ค่ะคุณตาโค้งสุดท้ายแล้วเดะนี่นนทิยามาตาม
ก็ก็ ก็เท่านี้ล่ะก็เท่านี้ล่ะ อือ
ไปตามแต่โค้งสุดท้ายผู้อื่นบัดงวดนี้มาตามโค้งสุดท้ายคุณตา
เออ ก็มีเท่านี้ เลข
อืม
อันอยากกลับก็กลับเอาผู้หั้น คืองวดหนึ่งหั้นล่ะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับโชควาสนาเดะ อันแนวหมู่นี้
ตอนบอกนี่ต้องหัวซาพ่อใหญ่แต่ว่าขั้นตอนซื้ออย่ามาหัวซาพ่อใหญ่เพราะว่าพ่อใหญ่บ่มักกลับ
เออ แม่น เออ ซื้อเลย
<laughs>
ซื้อน้อยซื้อหลายซื้อเอาโลด มัน
มักน้อยมักหลายซื้อเอา
มัน มันบ่หมดหลายดอก
อืม
มันมีสามตัวหนึ่งแม่นบ่ซั้น
ค่ะ
เลข อันข้อยพยายามมานี่หลายปีแล้วเดะ มันฮ้องก็ขึ้นมาปีนี้มันสามตัวแม่นบ่ แต่กี้มันอยากหลายตัวเดะ
ครับ
แต่กี้อยากหลายตัว แต่ว่าหั้นมีเจาะจงอยู่ เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันน้อยตัวนี่จักสิเจาะจงว่าจั่งใด จักสิว่า อันตัวนั้นเป็นบนเด้อ ตัวนี้เป็นล่างเด้อ บ่ว่า อือ คือหนึ่งหั้นล่ะข้อยว่าเอาข้อยพลาด
อืม
<laughs> อันหกหนึ่ง
ว่าไปแล้วเจ้าของก็บ่ถูกว่าซั่น
แม่น หกหนึ่งหนึ่งหก เออ แล้วก็ อันห้าสอง โอ้ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งบ่กลับเด้อ ห้าหนึ่ง บัดห้า ห้าศูนย์นี่ให้กลับ ข้อยกลับ กลับแต่ว่าข้อยกลับเป็น เป็นล่าง
อืม
เออ
มันไปดอกศูนย์ห้าบน
แม่น บัดนี้ข้อยสิบ่ว่า
อืม
บัดนี้สิบ่ว่า
แต่ว่า แม่น
บัดนี้ว่าให้ซื้อนำกันแม่นบ่ค่ะ
เออ
ให้สามคู่แล้วก็ให้ซื้อนำกัน
ให้ซื้อนำกัน เออ แต่ว่ามันเป็นบนก็ได้ เป็นล่างก็ได้เนาะ เราน่ะ เราน่ะเจาะจงว่ามันสิเป็นนั่นเป็นนี่มันบ่แม่น
อืม
อือ มันเฮ็ดได้หมด
มัก มักหลายจนได้เว้าออกไปเนาะว่าสิเป็นนั่นเป็นนี่
เออ แม่น อือ อย่าไปเชื่อผู้ใดเลย
ให้เชื่อให้เชื่อตัวเจ้าของผู้ซื้อรถเนาะ
เจาะจงบ่ได้ว่าเป็นบนเป็นล่าง
เออเชื่อตามสูตรนี่ล่ะ ข้อยก็จิบหายญ้อนสูตรนี่ล่ะ ข้อยบ่มี เออ
<laughs>
จิบหายญ้อนสูตรนี้
อืม
สูตรนี้เอามาแต่สุราษฎร์เด้อสิบอกให้
เป็นหยังเป็นหยังคือฉิบหาย
ฮะ
เป็นหยังคือฉิบหายเลขคือเข้าตลอดอยู่
เอามันซื้อบ่กลับแล้วก็ซื้อตัดทิ่มนี่ล่ะตัวบ่มักกันน่ะ มันออกตัวบ่มักน่ะ
เอาบนไปไว้ล่างเอาล่างไว้ไว้บนบ่
แม่น
<laughs>
มัน
สูตรเฮ็ดถูกเฮ็ดอันนั้นอยู่เด้อพ่อใหญ่หั้งหั้งบ่ซื้อให้กัน
เออเลขถูกซุงวดแฮ่งบ่มีกันเลยใส่ตรงๆใส่ตามความคิดเจ้าของเลย
แม่น บ่ได้ว่าคือผู้อื่น เอ่อ ถูกร้อยเทื่อพันเทื่อบ่ได้ว่าจั่งซั้น แต่มันก็ถูกไปเรื่อยอยู่
อืม
อันผู้เพิ่นมาสัมภาษณ์เพิ่นก็บ่มักคือกันแหมเลขตัวเดียวแหม อือ ไปหาซื้อเอาเลขตัวเดียวหั้น อยู่กรุงเทพมีอยู่ อยู่อั่นฉะเชิงเทราพู้นแม่นบ่ซั้น เขาเล่นเลขปิงปองเลขตัวเดียวน่ะ อือ แต่สมัยแต่กี้เนาะ เอ่อ ไปทำงานอยู่ฉะเชิงเทราก็เขาเล่นเลขวิ่งตัวเดียวโคโลโคโลนี่ เจ้าของบอกเขาก็ถูกเดะล่ะ ถูกอยู่ อือ เขาก็ซื้ออยู่ มื้อหนึ่งออกสองเทื่อถึงสามเทื่อพุ่นเลขปิงปอง
อืม
เออ
งวดนี้คุณตาฝันบ่เนาะครับเนี่ย
งวดนี้บ่ได้ฝัน
งวดนี้บ่ฝัน
บ่ฝันแต่ว่าหั้นมั่นใจอยู่อืม
บ่ฝันแต่ว่ามั่นใจ
มั่นใจ มั่นใจตัวมั่นใจนี่เนาะอันสามแปดกับสองเก้า
สามแปด
สามแปดกับสองเก้า
เออเขาเจ้าสิดังมาเลยจากไสก็ช่าง
อืม
เฮาเอาจั่งซี้
สองเก้า
ถ้าไผสิมาแต่ไส
แม่นของเขาเจ้าเก้าสองของเฮาก็เก้าสองกันแต่ว่าเฮาเปลี่ยนเกม
อืม
สามแปดกับสองเก้า
บ่อยากเดินตามคนแม่นบ่
ให้ไปบนล่างเลยแม่นบ่ค่ะคุณตา
เอาตามสไตล์
ไปบนล่างเลยย้านมันเป็นครึ่งวันที่ผ่านมา
แม่น เออ อันอันอันตัวตัวตัวนั้นเด้อตัวมันเคยออกแล้วเดะห้าเก้าสี่นั่นมันเป็นหกเก้าสี่งวดนี่
งวดนี้เป็นหกเก้าสี่อันสามตัวนี่เป็นหกเก้าสี่บ่
เออ เออเอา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 เก้าสามแปดนี่ก็เป็นบน
เก้า
เก้าสามแปด
มันมันมีสามตัวก็เป็นบนแต่
สามแป ด
อืม
ว่าสองตัวเฮ็ดเป็นบนล่างเอาแล้วแต่แม่นบ่ซั่น
อืมครับ
เก้าสามแปดกับหกเก้าสี่บอกว่าหันพ่อใหญ่ว่า
เก้าสามแปด
แม่น เออ
เอาเลขสองเก้าตัวใดเป็นหลักร้อย
เอาหกคือเอา
หกสองเก้าบ่
สองเก้า
แม่น
หกสองเก้า
หกเก้าสี่กับหกสองเก้า
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
เออ
หกสองเก้าตัวหนึงยังก็หกเก้าสี่ติ
หกเก้าสี่
แม่น
เลขสามตัวก็ให้ตัดสามแปดสองเก้ากับเก้าสี่มันบ่ค่ะคุณตา
เออ
ของคุณตาเน้นตัวได้ค่ะ
เน้นอันสามแปดนี่ล่ะ
เน้นสามแปดโอ้
มักแห้งสามแปด
คือเว้ามักแห้งแต่เนาะมัน
สามตัวก็สิเก้าสามแปดตีเนาะ
แม่น
คำพ่อพ่อใหญ่ว่ามักหลายมักแห้ง
แต่ว่ามันชอบเป็นล่างเด้เป็นปีนั้นเป็นล่างอันสามเทื่อพุ่นเด้แต่มันเป็นล่างแม่นบ่ซั่น
อ่ะ อืม
แม่นปีนั้นออก
เที่ยวออกสลับกันอยู่หั่นติ
เออสามแปดตัวเนี่ย
สามแปดออกล่างหลายปีนั่นปีถ้าจำบ่ผิดปีหกสี่หรือหกห้าเนาะหกสี่สรุปมีซ้ำนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น อืม แม่นได้ซื้อลอตเตอรี่ได้สองใบหนึ่ง
อ่านะคะ
ยังบ่ถูกตัวมันสามแปดก็
เพิ่นหาหลักร้อยให้บ่ได้บ่ค่ะคุณตา
หลักร้อยบ่ได้
อ๋อคุณตาอยากได้เก้าสามแปด
สามแปดกับเอ่อกับเก้าแปดสามก็ได้มาแล้ว
นะคะเพิ่นเน้นให้สามแปดหางเดียวนะคะเลขอยู่ในนี่เพิ่นว่าซื้อหมดทุกคู่โลดมันบ่หมดหลายดอกเพิ่นว่าลงทุนน้อยๆเลขมีสามคู่แต่ว่าตัวเน้นน่ะเป็นเน้นสามแปดหรือเก้าสามแปดทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แม่น อืม เออ แต่ว่าอันศูนย์ศูนย์ห้าน่ะหนึ่งศูนย์ห้าน่ะ เฮาเฮาอยากฝืนซื่อๆเดะอยากฝืนบ่เอา
อืม
บัดแท้ๆมันออกแม่นบ่
ครับ
ออกออกคักๆเด้น่ะอันศูนย์ห้าน่ะ
มันออกหกศูนย์ห้า
เออมันออกหกศูนย์ห้าแต่ว่าเฮา
แต่ในสูตรมันเป็นหนึ่งศูนย์ห้า
คันคันคันแม่น งวดบ่หันคันแม่นเอะใจจักหน่อยจับหกศูนย์ห้าหกห้าหนึ่งไว้จังซี่เนาะ
แม่น
มันก็สิถูกเดะเพราะว่าเลขมันมีแค่สามสามตัวสี่ตัว
มีเท่านั้นแหล้ว
เด็กมีสามคู่
บ่จับใส่กัน
คือว่าน่ะเฮามันบ่แม่นศาสดาแม่นบ่ซั้น
บัดที่นี่บัดไปว่าเพิ่นว่าห้าศูนย์ล่าง
อืม
เออหกหนึ่งบน <laughs> ออกมา
เออมักแรง
โอ้ย
มักแรง
สลับหม้องอยู่กันครับ
แม่น ฮอดฝันนะฝันเลยลงลอยเล่นน้ำหนองห้วยเม็กอยู่เห็นเขาตึกแหอยู่พุ่นโอ้ยแม่นแล้วเลขว่า
ครับ
มามามาอ่านมาเสด็จขึ้นมาคิดพ้อนะมันต้องแม่นหกคักๆหกหนึ่งหนึ่งหกคักๆล่ะซั่นนะบ่เป็นตัวอื่นซั่นจนหาหนึ่งซื้อเดาไปซื่อๆซื้อเดาไว้
อืม ลัดไว้ซื่อๆ
เออขนาดมั่นใจที่สุดก็ยังพลาด
อืม
อืม
ก็ยังเป็นทางอื่นจนได้
เรียกถึงว่าคนโตแต่งบ่ได้เงิน
แม่นมันบ่เคยเป็นลางจักเทื่อเดะเว้าตามหลักการมันมันเป็นบนมาตลอด
อืม ครับ
อืม
อืม
มันเป็นน้ำสิ้น
ครับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาอาจสิบ่ทันได้เห็น
เออ
อ่า ตัวเลขของคุณตาพงนะครับ
<coughs>
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่บ่ได้เงิน
เออ
เพิ่นเอาบนไปไว้ล่างเอาล่างไปไว้บนนะครับอืมเพิ่นก็บ่กลับอีกต่างหาก
ข้างบนเพิ่นให้ งวดที่ผ่านมาคุณตาให้ข้างบนหกหนึ่งกับห้าหนึ่งข้างล่างให้ห้าศูนย์นะคะมันเลขออกศูนย์ห้าบนออกหนึ่งหกล่างนะคะ
เออ
อ่าเลขกลับกัน แต่ผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็บ่ถูกเพิ่นก็บ่โชคดีเพราะว่าเพิ่นเป็นคน
วันนี้ตาเพิ่นก็ได้ว่า
มักเดียวใจเดียว <laughs> ครับ
เลขมันมีสามคู่ให้ซื้อไปกลับบนล่าง ซื้อเบิดทุกตัวให้ซื้อบนล่างย่านมันเป็นคืองวดที่ผ่านมาจะบ่ได้เงินนะคะ
ครับ งวดนี้พี่น้องก็สลับกันได้เด้อครับ เด้อไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไปทั้งบนทั้งล่างนี่ก็กลับโตน้ำแน่นะครับ
เลขเพิ่นมีซ้ำนี่เพิ่นว่ากันแล้วกองแล้วโค้งสุดท้ายเน้นหางเดียว
กองแล้วกองที่สุดกองเป็นคู่เลยมันเป็นคู่กันสองลองสองลอง
อืม
เน้นหางเดียวคือ
สองลองซั่นน่ะ
ครับ
สามแปดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เออ มันสิเป็น เอ่อ เก้าแปดจั่งซั้นก็เป็นบ่ได้มันบ่เป็นมันบ่มา
อืม เก้าแปดก็บ่เปลี่ยนบ่ครับ
บ่มันมันมันบ่เป็น
อ่า เดี๋ยวผมก็สิบ่ได้อั่นไปเพิ่มทุนนะครับ
แม่น
มันจะค่อยสิเซฟทุนนะ
เขาเอาเก้าแปดแล้วมาให้สามเก้าแปดบ่เอามันบ่แม่นตัวมันนั่น
อืมคันเก้าสามแปดนี่เอา
จบ เอาเสี่ยวหลายใบอยู่
ครับ
มันหั้นบ่มีมีอยู่พู้นอยู่บ้านอั่นป้าหวายพู้นเขาเจ้าไปปัวพ่อเพิ่นอยู่เชียงยืนเพิ่นกลับมาเพิ่นสิเอามาให้อยู่เพิ่นว่า
อืม อันนี้เป็นงานศพเนาะครับเนี่ยอยู่ทางหลัง
เอองานงานศพ
อืม อยู่ใกล้ๆบ้านคุณตาพงนะครับ
งาน งานพ่อใหญ่กะจ้ำ
อืม อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
เพิ่นเกิดปีห้าร้อยบ่หึห้าร้อยหรือห้าศูนย์นี่ล่ะศูนย์ห้านี่ล่ะ
เกิดปีห้าร้อย
เกิด อืม อัน คันว่าเพิ่นออกเลขว่าเพิ่นเพิ่นมานั่นอยู่เว้า
เกิด
เว้าเว้าได้บ่
เว้าได้ครับ
อันเพิ่นมายืมเงินอยู่ห้าร้อยอยู่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่น อันช่วยเหลือน้องนุ่งนะพี่นะจำเป็นว่านะ ก็เลยเอาให้เพิ่นวันที่สิบจั่งสิเอาให้ดอกเด้อว่าซั่นนะ
วันที่สิบจังสิให้
วันที่สิบอ่ะ นี่มันวันวันวันที่สิบมื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบ
เออ อ่ะ
เพิ่นเสียมื้อนี้บ่ครับ
วันที่แปด
เพิ่นเสียแต่วันที่แปด
เออ เป็นจั่งใดบัดนี้
อ้าย
<laughs> อันเขาเรียกดังเขาบ่
เขาสิบแปด
สิบแปดเรียกดังเขา <laughs>
เขาสิบแปด
เพิ่นว่าสิเอาหยังเพิ่นว่าสิเอาหยังให้ก่อน
อายุหกสิบหกปี โอ้ย
เอาเงิน
เพิ่น
เอออายุหกสิบหก
จั่งสิเอาเงินให้ดอกจั่งสิเอาคืนให้เพิ่นยืม
เพิ่นเสียเงินให้เพิ่นยืมเงิน เพิ่นยืมเงินไป
เงิน
เพิ่นเลยว่าวันที่สิบสิเอาคืนให้บัดนี้เพิ่นไปตายวันที่แปด
เออ เออ
เอาอันเว้าอยู่นี่คนที่ตายนี่เพิ่นยืมเงินพ่อใหญ่
ก็เลยเป็นสิบแปด
อืม
เพิ่นว่าวันที่สิบสิคืนให้
สิคืนให้
บัดวันที่แปดเพิ่นมาตักวันที่แปดเพิ่นมา
ตาย
เพิ่นมาตาย
อืม
อืมก็เลยบ่ได้
เออ
บ่ได้
เพิ่นยืมหลายปานใดค่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เอาเพิ่นตายกะทันหันบ่ค่ะคุณตา
ก็กะทันหันส่ำว่ากะทันหันล่ะ คือว่าเพิ่นมาจั่งซี้เนาะเพิ่นอืมเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสล่ะเพิ่นมาแต่หม้องเบิ่งมวยพู้นล่ะ
อืม
อืม
มาแล้วบัดนี้อี
อืม
แฟนเก่าข้อยนั่น อืมมาว่าให้ข้อย